ใครอยู่ในห้องสอบเจอปัญหาทำข้อสอบไม่ทันบ้างไหมคะ คิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็น่าจะเป็นนะ เพราะว่าครูนุ๊กเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน แล้วครูนุ๊กแก้ปัญหาสิ่งนี้ยังไง เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องฝึกทำโจทย์เยอะ ๆ พอทำโจทย์เยอะมีประสบการณ์เยอะ พออยู่ในห้องสอบเนี่ยเราก็จะคิดได้เร็วทำข้อสอบได้เร็ว งั้นเดี๋ยวครูนุ๊กขอยกตัวอย่างหนังสือในคอร์สละกันนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าข้างหน้าตรงเนี้ยโจทย์เนี่ยมันคล้าย ๆ กันหมดเลย มันเปลี่ยนแค่คำถามข้างหลัง นั่นก็เป็นเพราะว่าครูนุ๊กอยากให้ทุกคนแบบเคยชินกับข้อสอบ อยากให้ทุกคนฝึกทำข้อสอบที่หลากหลายรูปแบบ ก็คืออยากสอนให้ครอบคลุมที่สุด เวลาอยู่ในห้องสอบเนี่ยทุกคนจะได้ทำได้เลยไม่ต้องใช้เวลาคิดเยอะ บางทีเราฝึกทำน้อยพลิกแพลงโจทย์ก็ไม่ค่อยเก่ง อยู่ในห้องสอบเนี่ยอาจจะทำข้อสอบไม่ทันนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเวลาคิดขนาดนั้น ดังนั้นช่วงนี้ก็ฝึกหนักหน่อย ลงแรงลงเวลากับมัน พอสอบติดเนี่ยก็สบายแล้วนะ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ จะดูหนังดู Netflix ก็ตามสบายได้เลย ดังนั้นช่วงนี้ก็มาฝึกกันก่อนนะ ข้อที่ 2 นะคะ คือต้องจับเวลาในการทำข้อสอบค่ะ อันนี้ก็สำคัญมากเช่นเดียวกันนะ คือบางทีเราอาจจะคิดช้าไปเนาะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องจับเวลานะ อย่างเช่นมี 30 ข้อ เราต้องการที่จะทำให้เสร็จภายในกี่นาที จับเวลาไปได้เลย ถ้าทำไม่ทันไม่เป็นไรนะ ก็ฝึกใหม่อีกได้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ก็คือต้องมีเทคนิคเสริมค่ะ คือคณิตศาสตร์เนี่ยมันมีวิธีการคิดหลายรูปแบบมากเลยเนาะ ถ้าเราได้เทคนิคเยอะนะคะ เราก็จะทำข้อสอบได้เร็ว อย่างเช่นเป็นข้อนี้ทุกคนเห็นปะวิธีตรงเนี่ยทำยาวมาก แต่วิธีลัดเนี่ยทำบรรทัดเดียวเองก็เสร็จ ถ้าเราได้เทคนิคลัดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้น แล้วก็ใครมีเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ มาแชร์กันค่ะ